สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ที่สำนักงานอัยการสูงสุดอาคารกรุงเทพใต้ถนนเจริญกรุงนายปิยบุตร แสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเดินทางมาตามนัดหมายของพนักงานสอบสวนเพื่อส่งสำนวนและส่งตัวให้พนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อศาลในคดีที่นายณฐพร โตประยูรเข้าแจ้งความกล่าวหาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ยุยงปลุกปั่นจากกรณีการจัดรายการในแพลตฟอร์ม Clubhouse เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2564 ก่อนเข้าพบพนักงานอัยการนายปิยบุตรเปิดเผย ว่าช่วงเวลาดังกล่าวที่ตนจัดรายการเป็นเวลาเดียวกับที่เกิดเหตุการณ์เผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำซึ่งตนในฐานะนักวิชาการที่ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองมาเห็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่อาจกลายเป็นชนวนลุกลามบานปลายฝ่ายหนึ่งอาจเอาไปทำตามอีกฝ่ายอาจโกรธแค้นจนออกมาเคลื่อนไหว ตนจึงตัดสินใจจัดรายการให้ความรู้ประชาชน รายการวันนั้นตนได้แสดงความเห็นว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศไทยและในต่างประเทศและให้ความรู้ว่ามีข้อกฎหมายว่ากันอย่างไรมีการลงโทษอย่างไรบ้างพร้อมให้ความเห็นยืนยันว่ากรณีดังกล่าวไม่เข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรา 112 แต่มีความผิดในฐานอื่นและยังยืนยันชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวทั้งหมดเป็นการแสดงความคิดเห็นเพื่อการหาทางออกให้กับสังคม นายปิยบุตรบอกว่าแต่ไม่รู้เหตุใดนายณฐพรได้อ่านหรือได้ฟังหรือไม่กลับนำกรณีดังกล่าวไปแจ้งความจนพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกตนให้มารับฟังข้อกล่าวหาในวันที่ 17 เมษายน 2566 จนวันนี้พนักงานสอบสวนได้ทำสำนวนส่งตัวให้อัยการเพื่อพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องไปที่ศาลอาญาหรือไม่ ตนมีข้อสังเกตและคำถามว่าตกลงแล้วกระบวนการทางยุติธรรมทางอาญาของประเทศไทยเดินหน้าแบบไหนจะให้พนักงานสอบสวนเป็นเพียงแค่คนส่งสำนวนให้อัยการโดยไม่มีดุลยพินิจเลยหรือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพนักงานสอบสวนมีหน้าที่ทั้งสอบสวนดูพยานหลักฐานให้เต็มที่ไม่ใช่ปล่อยให้ใครไม่รู้ไปเที่ยวแจ้งความตามสน.แล้วออกหมายเรียกแล้วถึงเวลาส่งตัวให้อัยการโดยที่สุดท้ายไม่ได้มีดุลยพินิจอะไรเลย นายปิยบุตรบอกว่าเมื่อครั้งที่ตนไปรับทราบข้อกล่าวหาจากพนักงานสอบสวนที่สน.นางเลิ้งตนก็ได้ถามพนักงานสอบสวนว่าหากลองสมมุติให้ท่านเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ถ้าเอาเคสแบบนี้มาทำเป็นโจทย์ข้อสอบท่านจะตอบว่าเข้าองค์ประกอบหรือไม่ซึ่งร้อยทั้งร้อยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องตอบว่าไม่เข้าองค์ประกอบความผิดกันทั้งนั้นไม่ต้องรับทราบข้อกล่าวหาไปจนถึงขั้นทำสำนวนส่งตัวอัยการทั้งนั้น แต่ที่ผ่านมาเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นคดีพัวพันกับความมั่นคงคดีที่เกี่ยวกับม.112 หรือม.116 หรือคดีที่พัวพันกับการแสดงออกทางการเมืองเมื่อไหร่สังเกตได้เลยว่าดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนหายไปเลยทำตามน้ำกันไปหมดทั้งที่พนักงานสอบสวนมีดุลยพินิจเป็นของตนเองเรื่องไหนไม่เข้าไม่ต้องรับแต่แรกไม่ต้องทำสำนวนส่งตัวไปอัยการตั้งแต่แรก นายปิยบุตรบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นทำให้ตนฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ารัฐบาลชุดนี้ที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งหาเสียงเคยประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนแกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคนเคยพูดไว้ว่าม.112 ม.116 และกฎหมายที่ละเมิดเสรีภาพต่างๆไม่ต้องแก้ไขหรือยกเลิกแค่ใช้มาตรการทางการบริหารให้เกิดความยุติธรรมก็เพียงพอแล้วแต่วันนี้รัฐบาลเข้ามาปฏิบัติหน้าที่6เดือนกลับไม่เคยเห็นพูดเรื่องนี้แม้จะมีนโยบายเรือธงที่มีข้อจำกัดหลายเรื่องจนไม่ได้ทำยังเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่เรื่องที่ง่ายมากเช่นนี้รัฐบาลสามารถสั่งพนักงานสอบสวนให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีมาตรฐานเท่าเทียมได้ทุกคดีหลายเรื่องไม่จำเป็นต้องสั่งฟ้องให้เสียเวลายังมีประชาชนอีกหลายคนที่ต้องเสียเวลาเพราะคดีแบบนี้และพอทำแบบนี้เป็นการเปิดทางให้นักร้องหน้าเดิมทั้งนั้นมาร้องวนไปวนมากับคนกลุ่มเดิมๆด้วยข้อหาเดิมๆแล้วจบแบบเดิมๆ ถ้ามีโอกาสได้สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมช่วยถามทีว่าที่ประกาศไว้จะทำกระบวนการยุติธรรมโดยใช้วิธีการทางการบริหารเข้าไปจัดการท่านทำบ้างหรือยังผ่านมาเกิน6เดือนแล้วยังไม่เห็นเลยว่ารัฐบาลนี้คิดอ่านอย่างไรในเรื่องแบบนี้ประชาชนจำนวนมากที่โดนแบบนี้เต็มไปหมดต้องรับภาระแล้วบอกจะปรองดองก้าวข้ามความขัดแย้งแต่เรื่องแบบนี้ยังมีอยู่เต็มไปหมดมันจะจบได้อย่างไรอย่างน้อยที่สุดไม่ยากเลยไม่ต้องไปแก้กฎหมายยังไม่ต้องถึงขั้นกฎหมายนิรโทษกรรม เอาแค่ให้พนักงานสอบสวนใช้ดุลยพินิจกลั่นกรองหน่อยเรื่องไหนไม่เข้าเอาออกไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา
ไหมคะค่ะอาจารย์คะวันนี้ทางพนักงานสอบสวนนัดเรามาในคดีไหน
ก็สืบเนื่องตั้งแต่ เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่แล้วช่วงเดือนหาเสียงเลือกตั้ง อยู่ดีๆเนี่ยผมก็เตรียมพร้อมจะไปเดินทางหาเสียงนะฮะแต่ว่าพนักงานสอบสวนเรียกนัดผมมา ฟัง พอไปถึงก็เลยทราบว่าเรื่องนี้มันตั้งแต่ปี 64 นะครับก็คือคุณณฐพรโตประยูรเนี่ยเป็นคนมาแจ้งความที่สน.นางเลิ้งนะครับโดยเอาการกระทำของผมนะฮะ จากกรณีจัดรายการในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Clubhouse นะครับในวันที่ 3 มีนาคมปี 64 นะครับถ้าทุกท่านจำกันได้ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็น เหตุการณ์ที่มีบุคคล ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ที่หน้าเรือนจำผมเองเนี่ยในฐานะเป็นนักวิชาการแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวในทางสังคมมาโดยตลอดก็เล็งเห็นว่าเหตุการณ์นี้จะกลายเป็น ที่ลุกลาม ได้ก็เลยคิดว่าควรจะต้องให้ความรู้ประชาชน ทำไมผมถึงพูดเช่นนี้ผมพูดเช่นนี้ก็เพราะว่ามันอาจเป็นชนวนได้ฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเอาไปทำตามแบบอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะโกรธแค้น จนออกมาชุลมุนวุ่นวายกันในสังคมดังนั้นผมในฐานะนักวิชาการก็เลยจัดรายการเพื่อจะแสดงความเห็นว่าการเผาพระบรมฉายาลักษณ์นั้นมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศไทยเคยเกิดขึ้นมาแล้วในหลากหลายประเทศแล้วกฎหมายเขาว่าอย่างไรสุดท้ายศาลลงโทษกันอย่างไร และในความเห็นของผมก็ยืนยันไปว่ามันไม่ได้เข้าองค์ประกอบความผิดตามปอาญามาตรา 112 แต่มันจะไปผิดฐานอื่นก็ว่ากันไปและผมก็ยืนยันชัดเจนว่า ผมไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวและพยายามจะหาทางออกให้สังคมนี่คือสิ่งที่ผมจัดรายการไปเมื่อต้นเดือนมีนาคมปี64แต่ก็ไม่รู้เพราะเหตุอันใดคุณณฐพรโตประยูรได้ฟังบ้างหรือเปล่าได้อ่านบ้างหรือเปล่าผมไม่ทราบก็ไปแจ้งความ พนักงานสอบสวนก็ดำเนินการตามหน้าที่ออกหมายเรียกผมก็มารับฟังข้อกล่าวหาตอน 17 เมษายน 66 วันนี้ผ่านมา 9 เดือนสุดท้ายพนักงานสอบสวนก็มีความเห็นว่าทำสำนวนนะครับมาให้อัยการมาส่งตัวให้อัยการที่นี่วันนี้เพื่อจะดำเนินคดีพิจารณาผมต่อไปว่าจะสั่งฟ้องไปที่ศาลอาญาหรือไม่อย่างไรนะครับ
ใน
สวนก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิอาญานะครับพนักงานสอบสวนก็ สันนิษฐานว่าผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนแล้วก็ไม่ได้ให้ผมต้องไม่ต้องถูกควบคุมตัวใดทั้งสิ้นและก็ให้สิทธิ์ในการต่อสู้คดีของผมอย่างเต็มที่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้มาโดยตลอดเลยก็คือว่าตกลงแล้วประเทศไทยเราเนี่ยในกระบวนการยุติธรรมอาญาในระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเราจะเดินหน้ากันแบบไหนตกลงเราจะให้พนักงานสอบสวนทำหน้าที่เป็นเหมือนคนส่งหมาย เป็นเหมือนคนส่งสำนวนมาให้อัยการโดยที่ไม่มีดุลพินิจอะไรเลยหรือ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าพนักงานสอบสวนก็ต้องทั้งสอบทั้งสวนต้องสอบสวนให้เต็มที่ต้องดูพยานหลักฐานเต็มที่มิใช่ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ครับไปเที่ยวแจ้งความตามสน.เสร็จแล้วก็ออกหมายเรียกออกหมายเรียกเสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาอันควรก็ส่งตัวมาอัยการสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีดุลพินิจอะไรเลยหรือครั้งที่แล้วตอนที่ผมไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.นางเลิ้งผมก็คุยกับพนักงานสอบสวนนะ ลองสมมุติให้ท่านกลายมาเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์เหมือนเมื่อก่อนตอนท่านเรียนหนังสือเนี่ยท่านจบนิติศาสตร์บัณฑิตกันมาทั้งนั้นเนี่ย ตอนท่านเป็นนิติศาสตร์บัณฑิตตอนท่านเรียนหนังสือเนี่ยถ้าเอาเคสแบบผมหรือเคสอื่นๆอีกมากมายเนี่ย มาทำเป็นโจทย์ข้อสอบในตุ๊กตาแล้วตอบข้อสอบเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยก็จะต้องตอบว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบความผิดเผลอๆไม่ออกตั้งแต่หมายด้วยซ้ำเผลอๆไม่รับทราบข้อกล่าวหาด้วยซ้ำเผลอๆไม่ต้องมานั่งทำสำนวนส่งตัวมาอัยการด้วยซ้ำนะครับแต่ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างไรฮะก็คือพอเป็นคดีที่พัวพันกับความมั่นคง คดีที่เกี่ยวกับปอาญามาตรา112ปอาญามาตรา116คดีที่พัวพันกับการแสดงออกทางการเมืองเมื่อไหร่เนี่ย จะสังเกตได้เลยครับว่าดุลพินิจของพนักงานสอบสวนมันหายไปเลย แล้วก็ follow ตามน้ำกันมาหมดพอตามน้ำกันมาหมดผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็ส่งตัวมาอัยการ แล้วลองดูสิฮะมันมีคดีตั้งเยอะที่สุดท้ายศาลยกฟ้อง สุดท้ายคุณทำหน้าที่อะไร นะครับพนักงานสอบสวนยังมีดุลพินิจผมยืนยันตามที่ผมร่ำผมเรียนมาเรื่องไหนมันไม่เข้าก็ต้องไม่รับตั้งแต่แรกเรื่องไหนมันไม่เข้าก็ไม่ต้องมาทำสำนวนส่งตัวผมมาอัยการแบบนี้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมฉุกคิดตรงนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเนี่ยมันยังอยู่ในชั้นของฝ่ายบริหาร นะฮะ รัฐบาลชุดนี้ซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนตอนช่วงรณรงค์หาเสียงไปกรอเทปไป ย้อนคลิปดูได้หมดเลย แกนนำของพรรคเพื่อไทยทั้งหลายพูดเอาไว้ว่าอะไร พูดเอาไว้ว่าปอาญามาตรา112ปอาญามาตรา116กฎหมายที่ละเมิดเสรีภาพต่างๆพวกเนี้ยมันไม่ต้องไปแก้ไขไปยกเลิกมันหรอกแค่จัดการแก้ปัญหากระบวนการยุติธรรมก็เพียงพอแล้ว ใช้มาตรการบริหารทำกระบวนการยุติธรรมให้มันยุติธรรมก็เพียงพอแล้วลองไปดูนะฮะแต่ละท่านพูดกันเต็มเลย แต่ณวันนี้เนี่ยรัฐบาลเข้ามา ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย แทบจะไม่เห็นพูดเรื่องนี้เลยเนาะ ผมติดตามข่าวสารเนี่ยท่านก็มีนโยบายเรือธงท่านก็ทำของท่านไปหลายเรื่องมีข้อจำกัดนานับประการท่านก็บอกว่าติดขัดเรื่องนั้นติดขัดเรื่องนี้หลายหลายเรื่องไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับแต่ปรากฏว่าเรื่องเนี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเรื่องพื้นๆนั่นก็คือ ท่านสั่งลงไปสิครับว่าพนักงานสอบสวนให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างได้มาตรฐานเท่าเทียมกันไม่ต้องมานั่งคิดว่าเรื่องนี้เป็นคดี112คดี116คดีการเมือง นะครับทำให้ได้มาตรฐานเท่าเทียมกันหมด หลายเรื่องมันไม่จำเป็นต้องมาสั่งฟ้องให้เสียเวลานะครับมันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวมันมีอีกตั้งมากมายที่ต้องเสียเวลากับคดีแบบนี้แล้วพอทำกันแบบนี้เนี่ยมันเปิดทางให้อาชีพใหม่มันเกิดนั่นคืออาชีพนักร้อง ก็ดูสิฮะคนหน้าเดิมๆทั้งนั้นครับ ไปร้องเรียนกันนี่หน้าเดิมทั้งนั้นแล้วก็ร้องวนไปวนมาไอ้กลุ่มคนที่โดนก็กลุ่มเดิมๆไอ้กลุ่มร้องก็ร้องเดิมๆข้อหาที่ร้องก็เรื่องเดิมๆแล้วก็จบกันแบบเดิมๆอย่างนี้ทุกครั้ง นะครับก็ ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินถ้ามีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งดูแลงานการเมืองของรัฐบาลชุดนี้ถ้ามีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมช่วยไปถามทีเถอะครับว่าที่ประกาศกันไว้ว่าจะทำกระบวนการยุติธรรมเนี่ยโดยใช้วิธีการทางบริหารเข้าไปจัดการเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแก้กฎหมายอะไรเลยเนี่ยณวันนี้ท่านทำบ้างหรือยัง นะฮะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับเกิน6 เดือนแล้วเนี่ย นะฮะเรายังไม่เห็นเลยนะครับเรายังไม่เห็นเลยว่ารัฐบาลชุดนี้คิดอ่านอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรม
พยานหลักฐานก่อนที่จะเข้าฟ้อง
เวลา นายณฐพรซึ่งเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความ เขาจะชอบไปนั่งฟังเนาะแล้วก็ตัดแปะเอกสารต่างๆแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนแล้วเขาก็จะมีหมายเรียกมาพอหมายเรียกมาผมก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จแล้วก็มีบันทึกรับทราบข้อกล่าวหา นะครับแล้วก็ในนั้นก็เขียนก็คือเอาสิ่งที่ผมพูด มาตัดมาต่อมาแปะมาเติมมาใส่เข้าไปนะครับก็เป็น ข้อกล่าวหาส่วนสำนวนที่ส่งมาอัยการเนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับก็ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องไปดู พนักงานสอบสวนยืนยันครับเพราะว่าวันนี้ผมมาเพื่อส่งตัวให้อัยการนะครับ
กี่ข้อหา
ตอนที่รับทราบข้อกล่าวหามันจะมี116นะครับการยุยงปลุกปั่น นะครับ แล้วก็เข้าใจว่าจะมีความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับหลังๆมันมาคู่กันพอผิดเรื่องนี้พอไปเผยแพร่ลงคอมก็จะมาอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น2ข้อหานี้นะครับ112ไม่มีนะครับแล้วก็อยากชวนพี่น้องสื่อมวลชนลองไปหาเทปเก่าๆฟังก็ได้ครับวันที่ต้นเดือนมีนาคม64ที่ผมพูดอ่ะ แล้วช่วยกันวินิจพิจารณาดูไปถามนักกฎหมายไปถามทนายไปถามผู้พิพากษาอัยการที่ไหนก็ได้ถามกันนอกรอบก็ได้ว่าเคสอย่างนี้มันเข้า116ตรงไหน มันยุยงปลุกปั่นตรงไหนผมเนี่ยเป็นคนไปบอกว่าอย่าทำด้วยซ้ำ พยายามรณรงค์ด้วยซ้ำว่าให้ใจเย็นๆทั้งสองฝ่ายเฮ้ยผมกลายมาเป็นคนยุยงปลุกปั่น
เหมือนเป็นการให้ความรู้ว่าพฤติการแบบไหนมันเข้า112พฤติการแบบไหนมันไม่เข้าแบบนี้นะคะให้ความรู้ข้อกฎหมาย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็แล้วพอมีคนถามผมมาเนี่ยว่าผมก็ยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้ คุยกับทนายความดูนะครับว่าจะดำเนินการขั้นตอนอย่างไรแต่ผมเน้นย้ำตรงนี้อยากจะให้เรื่องนี้มันสื่อสารออกไปวงกว้างมันไม่ใช่เรื่องของผมหรอกผมก็สู้คดีไปตามกระบวนการแต่ลองคิดดูสิครับประชาชนจำนวนมากประชาชนตาดำๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนเนี่ยซึ่งเขาโดนแบบเนี้ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วมันรับภาระเต็มไปหมดแล้วคุณบอกคุณจะปรองดองคุณบอกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้ง แล้วเรื่องแบบนี้มันยังมีอยู่เต็มไปหมดเนี่ยมันจะจบได้ยังไงครับนะก็อย่างน้อยที่สุดไม่ยากเลยครับไม่ต้องไปแก้กฎหมายไม่ต้องไปยังไม่ต้องถึงขั้นกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะเอาแค่นี้เลยครับให้พนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจกลั่นกรองหน่อยเรื่องไหนไม่เข้าเอาออกไปเลยมันจะได้ไม่เสียเวลา ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับแต่เดี๋ยวรอดูว่าอัยการท่านว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวรายละเอียดในคดีเดี๋ยวผมอาจจะต้องเข้าไปก่อนถึงจะรับทราบรายละเอียดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ